สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องป้าอรพี่สาวลุงพลนะคะ วันนี้นะคะ บรรยากาศ อยู่ที่นาป้าอรนะคะ บรรยากาศ แดดจ้า แดดจ้า พ่อแม่พี่น้อง แดดจ้าเด้อมือนี้เด้อ น้ำก็ไหลแรงนะคะ นี่ค่ะดูน้ำ วันนี้ป้าอรก็เลยซักผ้านะคะ อยู่ที่นานะคะ ประหยัดค่าน้ำค่าไฟนะคะ ช่วยปู่ผ่องย่าพานะคะ คุณ เอฟ ซี นี่นะคะค่าป้าอร หลังจากที่พายุฝนนะคะ ตกหลายวัน วันนี้ก็แดด เมื่อวานนี้ก็แดดนะคะ เดี๋ยวป้าอรขออนุญาตซักผ้าก่อนเด้อ ไหลแรงมากเลย เดี๋ยวใช้สายยางนะคะ ปล่อยไปใส่ต้นไม้ก่อน นั่นนะคะ เสื้อผ้าทำงาน ป้าอรก็ซักได้สักพักหนึ่งแล้วนะคะนู่นค่ะ เนี่ย ผู้ถังหนึ่งแล้ว ผ้าทำงาน ก็ไม่เลอะเท่าไหร่นะคะ มือขยำขยำมาเลยนะคะ คุณเอซี ก็เลอะก็จะเป็นฝุ่นเนาะ เพราะว่าปลูกต้นมงต้นไม้นะคะ เมื่อเช้านี้ก็ใส่ปุ๋ยต้นไม้นะคะ ต้นกล้วย ปุ๋ยหมากนะคะ ปุ๋ยหมาก ก็ซื้อปุ๋ยมาห้าโลนะคะ ปุ๋ยหมาก ก็เดินใส่ต้นกล้วยนะคะ ตั้งแต่เช้าแล้ว เพียงแต่ป้าอรไม่ได้ถ่ายคลิปนะคะ เดี๋ยวรอดูอีกรอบนึงก็ กล้วยเป็นหมากนู่นเลยเนาะ ก็ไม่เป็นไรนะคะป้าอรปลูกจริงนะคะ ปลูกจริง ปลูกกล้วยก็ประมาณสามสิบนะคะ สามสิบกว่าต้น วันวันนี้ก็ว่าจะ จะตัดอ้อยนะคะตัดอ้อย ตัดอ้อย เตรียมไปชำนะคะเตรียมไปชำขยายพันธุ์อ้อยนะคะ ที่ท่านผู้ใหญ่นะคะได้ได้ส่งพันธุ์อ้อยมาให้ป้าอรเนาะ วันนี้ป้าอรก็ว่าจะตัดนะคะตัดขยายพันธุ์นะคะ ก็อาจจะเป็นช่วงบ่ายนะคะช่วงบ่าย ก็รอดูรอติดตามดูนะคะคุณ เอฟ ซี กางเกงทำงาน แปรงขัดซะเลย เมื่อวานเนี้ยถางป่า ก็รู้สึกว่ามือจะเป็นแผล ถางป่าออกจากแผงโซลาร์เซลล์พ่อแม่พี่น้อง ก็รู้สึกว่ามือเป็นแผลนะคะ ก็ไม่เป็นไรนะคะไกลหัวใจ เราซักมือนี่มั่นใจนะคะคุณ เอฟ ซี มั่นใจมากเลย เรารู้ด้วยนะคะว่ามุมไหนมุมไหนมันมันเลอะเนาะเราก็เน้นๆนะคะเน้นๆนี่ค่ะ กางเกงทำงาน ส่วนมากก็จะเป็นรอบๆข้างล่างนะคะส่วนข้างล่างเนี่ย นี่นะคะ แปรงขาซะเลยขากางเกงเนี่ยแหละช่วงล่างนะคะ ก็ถือว่าโอเคนะคะ เดี๋ยวป้าอรขออนุญาตคุณ เอฟ ซี ซักให้ซักให้เรียบร้อยก่อน แล้วก็จะล้างแล้วก็จะตากแดดนะคะ ก็ดูคลิปนี้ก็ฝากเป็นกำลังใจฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะคุณ เอฟ ซี ออนก็จะได้มีกำลังใจนะคะ เดินหน้าต่อนะคะ สู้ต่อไปนะคะ นี่ค่ะ ถือว่าโอเค เกิดอะไรขึ้นระหว่างที่ป้าออนจะตากผ้านะคะ ดูพ่อแม่พี่น้องมืดมาแล้วผ้าป้าออนสิแห้งบ่เนาะมืดนี่เนาะ มืดมาแล้วมืดมาแล้วมีลมด้วยนะคะคุณ เอฟ ซี โอ้จะตากดีไหมเนาะเนาะ ว่าจะตากผ้านะคะดูสิคะตั้งเขามาแล้ว นี่นะคะผ้าป้าออนจะตากดีไหมเอ่ย พายุตั้งเขามาแล้ว ตัดสินใจนะคะตากเลยนะคะ ท้าทายเลยเนาะ ท้าทายฝนเลยท้าทาย ท้าทายเบื้องบนเลยนะคะ โอ้จะตกก็ตกลงมาได้เลย เดี๋ยวลูกช้างลูกม้าจะเก็บ จะเก็บผ้าเข้าไปตากข้างในนะคะ อะไรก็ไม่แน่ไม่นอนเผื่อเผื่อท่านสงสารนะคะ ท่านไม่ปล่อยน้ำลงมาก็ถือว่าป้าออนก็ทำได้สำเร็จเนาะค่ะเนาะ ซักผ้าตากแดด ก็ขอบคุณนะคะคุณ เอฟ ซี ดูคลิปนี้ก็ฝากเป็นกำลังใจให้ป้าออนด้วยนะคะ ก็ขอบคุณนะคะ เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย